มันน่าคน
เห็นมีหมาสักตัวลันกิจ
ไม่มันน่าอย่างไม่มั่นใจไฟเพราะ
มึงอยู่ไหนกันวะ
โยน
ได้ไงว่าไฟเรามา
ลันกิจใช่ปะ
หรือว่าลมลันกิจเลย
ไปทางปั๊มดีเทล
ตกรถลงมาโรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาลเฮ้ยโรงพยาบาลใหม่มาเลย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 
โก้
เฮ้ยอย่าเพิ่งลงนะเว้ยกูอยู่ไกลมากนะกำลังไป
เดี๋ยวโฮไว้ก่อน มา
มันเยอะป่ะกลุ่มใหญ่ป่ะตรงนั้นอ่ะ
มันยังอยู่แถวลานกิจนะ
ไม่มาเลยมาโรงพยาบาลใหม่มาโรงพยาบาลใหม่ใครมาคว
ไหนวะใครตกไหน
บีเอ็มบีเอ็มบีเอ็มเอาไว้
เนี่ย
นู่นนู่นนู่นมาดูอยู่นู่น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 เจ็ด
โน่นโน่นไหนโน่นไหน
ไหนวะ
เทล่าเทล่า
เฮ้ยมันไปแล้วนะมันไป
ตามหน่อยตามหน่อยตามหน่อย
เฮ้ย
ตามหน่อยตามหน่อย
ไอ้หมูเดียวไอ้หมูเดียวไอ้หมูเดียว
มันออกมันออกพี่มู
ยิงกูอ่ะเฮ้ย
เดียวเฮ้ยดูแล้ว
โดนคนยิงวะ
ไม่ทำอะไรมึงขับ
มันมาแล้วมันมาแล้วลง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 มาแล้ว
มันมีบนเขาด้วยนะมันมีบนเขาด้วยนะ
ลอง
พี่ศพแอบพี่ศพแอบพี่ไปเลยผมรับ
ไปไป
โอ้ยลั่นเว้ยออกกันดีกว่า
สอบแบบมาสอบแบบมาสอบแบบยังไม่
ออกก่อนออกก่อนครับพี่รุ่นใหญ่ตีกันมาก่อนเลยครับรุ่นเล็กขออนุญาตออกก่อนนะวงนัวนะเอานิ่งนะออกก่อน
อยู่ฝั่งนอกเมืองที่เหลือขึ้นไปหน้ายินดี
ล่วงล่วงล่วง
ไปยิงวัดไปเลยหน้ายินดีอ่ะ
บนเขาอ่ะ
ล่วง
ร้านม่วงเห็นเปล่ามานั่นน่ะ
รุ่นใหญ่ตีกันก่อนเลยครับซ่อมรถแป๊บ
ระวังนะบนเขาระวังนะบนเขาระวังนะเต็มเลย
ขึ้นเขาไปเยอะ ขึ้นเขาไปเยอะนะ
มันวาง EMP ไอ้คิมพวกมันตรงเนี้ย
มันวาง EMP บ้างมันวาง EMP บ้าง
มันจะลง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 มาลงแล้วมาลงแล้วมาลงแล้ว
ยิงไว้
เบอร์นาโนก่อนได้ปะ
ยิงไว้
จะเบิร์ก่อนไหม
บนเขาคิม
ไปล่วง
เบอร์นาโนก่อนได้ปะเบอร์นาโนไปก่อนได้ปะ
อีกล่วงอีกล่วงอีกล่วงอีก
ใครลงผิดโซนอ่ะใครลงฝั่งนู้นอ่ะ
เราอยู่ฝั่ง
เออรถเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยซัด
กูเปล่าเพื่อนบนเขา
บ้านเราอยู่ทางนอกเมือง
เทล่าเทล่าเทล่าเหรอ
ไปกลางไปกลาง
ไปกลางหน่อยลงมาไปหน่อยเพื่อน
พี่บาสพี่บาสพี่หน้าแดงพี่บาสยิงแจ้แล้ว
เพื่อนหน่อยพี่บูพี่บูเพื่อนชุบเลยจุ่มไปเลยจุ่มไปเลย
เดี๋ยวขวาง
ไม่มีเกาะ
มือยื้อหน่อยได้ปะ
ลงแล้วลงแล้ว
กลางหน่อยรับตรงกลางหน่อยเพื่อนรับตรงกลางหน่อยรับตรงกลาง
เฮ้ยบอสเทล่าเทาบอสหลังอ่ะ
เข้ามานะเฮ้ยมันปืนมันโซนบนเขาเต็มเลย
ลงมาหน่อยดินะโรงพยาบาลโดนไอ้ที่โรงพยาบาลหน่อยโรงพยาบาลโดนแล้ว
นะล่วงอีกนะล่วงอีกนะหน้าปั๊มล่วงอีกเฮ้ยกูล่วง
ว้าย
ชุบบนรถ
เทล่าดำกับเทล่า
บนรถชุบบนรถ
เพื่อนตรงนี้เทลเพื่อนหน้ารถ
สอบแบบไปไรไร
เทล่าตกเทล่าตกเทล่าตก
กูเล่น
เอาศพเพื่อนหน่อยเอาศพเพื่อนหน่อยเข้ามาเลยหน่อยแบ็คแบ็ค
คิมเอาเพื่อนก่อน
ก้าวก้าวขึ้นได้ยัง
คิมไม่ต้องเอาไม่ต้องเอา
ผมอยู่ไกลพี่รถผมอยู่ไกลมากรถไม่ได้ล็อก
คิมเอา
ว่ามือปืนตาเขียวว่ากูเนี่ย
ข้างบนคิม
แบบมาสอบแบบ
ไอ้บูเอาไปไกลๆเพื่อน
ไปเขียวด้านล่างแลกก่อนเลย
ไปตามนี้
เทล่าดำเทล่าดำเทล่าดำยังอยู่
กดข้างบนนก
ตามมาตามมา
เพื่อนดิ
ตายเขาวอด้วยเสร็จแล้วเขาวอด้วย
ไอ้คิมเราตกไปกันทีเออ
สองตัวพี่
หยิบศพเอาหน่อยเพื่อนหยิบศพทำศพหน่อยเร็ว
หน้าโรงพยาบาลตัวหนึ่งหน้าโรงพยาบาล
มีงอนฟูได้มาดิ
เทล่า ดำเทล่าดำในโรงพยาบาลเทล่า
ปล่อยเลยปล่อยเลยก้าวปล่อยเลย
มันจะวิ่งหนี
เล่นเล่นในไฟพอแล้ว
เก็บรถเขาให้หน่อยเก็บรถเขา
เฮ้ยถือโซ่เป็นปืนเลยถือ
โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮีย
เอาศพมาตรง
แล้วมันเป็นปืนเลยถือโซ่เป็นปืนเลย
เอาศพมาหลังบ้านเลยเอาศพมาหลังบ้านเลย
เป็นปืนเลยระวังชุบอยืนกระจายยืนกระจายถือโซ่เป็นปืนเลย
เล่นถือศพเล่น
ถือโซ่พี่ระวังชุบอ
ไล่มันเลยไล่มันเลยตรงปั๊ม
บอลไปจับเทล่าหน่อยไกลๆเลยไกลๆเลยข้างหน้า
เทล่าอยู่หน้าปั๊มหน้าปั๊มหน้าแรงหน้าแรงขาวเลยหน้าแรงขาวเลยหน้าแรงขาวเลยเทล่าเทาเทล่าเทา
เทล่าหน้าปั๊ม
บอส
ข้างกำแพง
หลังบ้านหลังบ้านเรา
หลังบ้านมีคันนึงหลังบ้านมีคันนึง
ลวงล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 งตายเลย ไม่ตายเลย
ตายแล้วตายแล้ว
ตามดิเดี๋ยวกด
กดเดี๋ยวผมกดให้ผมกดให้ผมกด
มันตายแล้ว
ถือโซ่อย่าไป
พี่ปิ๊กเอ้ยบาสพาเราแล้วเลยบาส
ที่กูพูดว่าอย่าไปตบถือโซ่
หลุมมันนะเทล่า
ในมือหยิบศพตลอดนะเว้ยมือหยิบศพตลอดนะมือหยิบศพตลอด
มือยิโซตลอดนะ
ศพเนี่ยตรงเขาเนี่ยมาเอาศพใน
มันสอนนอกนะ
นี่เหรอวะรถหลุดอ่ะ
ตรงเขาตรงเขาตรงเขา
เทล่ามันหลุดแน่เลย
ไม่ต้องยกไม่ต้องยกทำไปเลย
มีคนเอาเทสลาไปยังวะกี้นะเหมือนรถมันหลุดนะ
เทสลาตายแล้วบอสเทสลาตายแล้ว
รถมันหลุดปะ
ริมน้ำนะบอส
เออริมน้ำอ่ะ
นี่มันตรงนี้ถามศพนะคนพีเอ็มอ่ะ
ตรงพี่มีสามศพอ่ะ
พีเอ็มมันตกปะวะ
ศพของล้วน
มันนอน
มันรถสี่อะตกตัวหนึ่ง
พีเอ็ม
บีเอ็มไม่แน่ใจแต่รถสี่ตกตัวหนึ่ง
กลับมาถือโซ่
น่าจะเหลือ
เหมือนไอ้ฟ้าตองมอนะ
น่าจะเหลือแค่บีเอ็มนะ
นะเว้ยบีเอ็ม
ศพเหลืออยู่ในนี้อยู่นะมีใครไม่มีศพปะ
ผมต้องรีตอมอนะผมทำอะไรไม่ได้เลย
ศพหน่อยใน
ทำอะไรพี่รีบทำรีบทำรีบทำ
เข้ามาผมไม่ได้เซ็ตห่อไว้ว่ะพี่
พี่มีพี่กระเป๋าอะไร
ศพเป็นหน้าสีเทา
สวัสดีครับ พี่นนท์
ไม่หมดนะมันยังไม่หมดนะ
เสร็จลักกี้
ทำไมไม่เล่น
สวัสดีครับ
เอาห่อนะ
ตั้งห่อแล้วบอกนะตั้งห่อยัง
อยู่ไอ้กลับมาแล้ว
รถไฟฟ้าคันนี้พี่
เลยเลย
พี่ไม่มีรถ
พี่บูชนรถให้หน่อยคันนี้คันนี้
ห่อเลยพี่ห่อเลย
โรงพยาบาลตำรวจมาเร็ว
ไปหน้า
เลย
หลุมศพนะหลุมศพ
ไหนพี่ปิง
ไม่ได้ซ่อมรถเลย
ห่อแล้ว
ใครมีห่อเหลือไหม
อยู่งัดร้านเลี้ยวซ้ายธนาคาร
ห่อเหลือมาเนี่ย
ร้านเกมร้านเกม
มีห่อไอ้ฟ้าได้มีห่อ
สอนอ
พี่เป็นอยู่ไหนพี่
มา
ได้ละได้ละได้ละไอ้วาห่อ
รถมันเวอร์จังวะไอ้เหี้ยรถอะไรนะประมูลหรอ
น่าจะประมูลบอสประมูลจากวินเทอร์หมดเลย
รถเวอร์โคตรเวอร์เลยไอ้เหี้ย
เวอร์จาก
ไอ้เหี้ยยางแตกมันเนี่ย
เออรถ
สองข้างหลัง
มันวาร์ปเลยเออ
มีรถยัง
รอมานะรีบออกรีบออก
เพื่อนหน่อยคันเพื่อนหน่อยคันเดียว
ตรงมาหน้าเหลืองไอ้ตรงบ้านดารุมะเลย
เหลือปะวะไปดูให้นะ
เวอร์
ผมไม่ได้ตามนะพี่คนตามเยอะ
แล้วมันลงรางน้ำมันลงรางน้ำมันลงรางน้ำ
เฮ้ยรถคว่ำรถคว่ำรถคว่ำ
ไม่ล่วงวะไอ้เหี้ย
รางน้ำเพื่อนรางน้ำยาวเลย
วิธีลาไปไหนรับก่อนดิรับก่อนดิ
ลุงเดี๋ยวพี่ไปรับมา
น่าจะเหินลงน้ำว่ะ
เล่นได้ป่ะสรุป
เออไปฝั่งนู้นไอ้เหี้ยไม่ลงน้ำถึงปะ
จับให้หน่อยนะบาส
มันลงซ่อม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 
ตรงไหนบอสตรงไหนตรงไหน
มันตก
กูไม่กล้าเหินใจไม่ถึงวะ
มัน
ต่อนมแต่มัน
มีศพ MKK กับโรงพยาบาลสองศพมารอได้ปะ
สู้โหเข้าซอกพอดี
เออไม่มันหมอมาแล้วสองศพมาได้ปะ
มีอีกหมอกำลังชุบเลยตอนเนี้ยเดี๋ยว
เรียบร้อยยัง
ไม่ต้องมารอ
ตกน้ำเหรอ
เนี่ย
ใช่มันตรงกูสมเนี่ย
ปล่อยมันละชนรถมันลงไปดิ
ตรงไหนไอ้ก้าว
ตามให้ก้าวมาคนละเคสเดี๋ยวกูตามคันนี้ให้
ไม่มันอยู่ในโรงพยาบาลสองตัว
เออเดี๋ยวกูรอกูจะถึงหน้าโรงพยาบาล
ดูแลนแลนมันเฮดดี้ไอแลน
รถมันลงไปด้วยไอ้เหี้ยไปน่ะ
แลนใกล้ๆเนี่ย
ว่ายน้ำปั่นรถมึงแล้วกันเด้อ
ลงน้ำไม่นานจังวะ
ปล่อยเลยไม่ต้องอยู่เนี่ย
กูว่ามันไปส่งแลน้ำตาลแน่เลยว่ะก้าวกูตามอยู่นะ
อยู่ในโรงพยาบาลสองตัวนะ
ไหนฟ้าไหนฟ้าไหนฟ้า
มาอยู่ผมพี่บ๊อบอยู่ไหนเนี่ยข้างหลัง
อยู่ก็ไปอยู่โรงพยาบาล
รถไม่อย่างเวอร์เลยเหี้ย จับยากจัด
เฮ้ยใครไปแถวไร่องุ่นมีตำรวจไม่ไร่องุ่น
แล้วมันจะหารถประมูลทำไมวะมันก็มีแล้วนี่เหี้ยอย่างโกงเลยคันนี้นะแตกสองยางไม่งโคตรแรงเลย35กูมองตาปิ๊บปิ๊บ จักทำอย่างไม่ได้
พี่ดามีถุงห่อปะไม่มีวันลืม
มึงอยู่ไหน
ที่มีนะเก้าจะเอาถุงห่อพี่ไหม
เดี๋ยวรอเล่นที่โรงพยาบาลเนี่ยพี่มารอช่วยกันเล่นนะ
ตรงไหน
ผมรอศพตัวนึงอยู่มันแคสออกไป
แคสเป็นศพป่ะหรือว่าแคสเป็นอะไร
แคสเป็นศพไอ้ศพไอ้เขาเรียกว่ารถอะไรวะรถ
แคสเป็นศพ
เออ
ตัดเออไม่ใช่หรอ
ไอ้ไม่ใช่แก๊สที่
เป็นห่อหรือว่าเฮ้ยอ๋อ
ชนกูอีกแล้วซ่อมไปเอง
ฮัลโหลพี่บูแคสศพหล่น
จะออกโรงพยาบาลแล้ว2ตัวตอนนี้นะที่เห็นนะ
อยู่โรงพยาบาลอยู่
3 3 3 3
3 3 3ไม่เป็นไร9กูเล่นได้มีนาโน
ไม่มีใครมาโอเคเราอยู่
เฮ้ยใครโยนศพให้กูบ้างไอ้พวกตัวไล่เกียร์อะกูไก่กีฬาจะอุ้มสอง
ไม่ค้าง
แยกไหมตลอมันเยอะนะไหม
ไอ้ตัวที่มันแคส
แยกดีกว่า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 
นั่งเทล่ามากีฬา
35ไอ้เหี้ยแยกเถอะ
จะออก
ไอ้นี่มึงเลย
ไม่มีใครมาช่วยกูจริงเหรอเพื่อนคนเดียวเองเนี่ย
ตรงไหน
อยู่แลน้ำตาลเนี่ยคนเดียวเนี่ย
เออเราจะถึงแล้ว
มันจะโดดข้างหลังน่ะโดดข้างหลังเพื่อน
ออกแล้วโรงพยาบาลออกแล้วเพื่อนมีใครยิงป่ะ
มันโดดไปไหมบ๊อบโดดไปข้างหลังสองตัว
ไหนล่ะวะ
ยิงดิยิงมันดิ
ยิงไว้ยิงได้ปะ
พี่วายอยู่ไหน
ยิงกันหน่อยเดี๋ยวเล่นให้
ถึงแล้ว
ยิงตัวหนึ่งบ๊อบ
เจอไหนปิ้ง
ทำอะไรคนเดียว
ไม่ไปไม่ได้พี่ตรงในแลนเลย
กูอยู่เมืองบน
ทำอะไรน้อง
กูอยู่หน้าคุกอะ
มีห่อป่ะเดี๋ยวไปลอกเคสให้
ไอ้ใครอยู่หน้าโรงพยาบาลวะมึงมาดิซ้ายลงไอ้ขวาโรงพยาบาลอีกตัวนึงขวาโรงพยาบาล
ตายแล้วพี่บ๊อบไปเลย
ตายแล้วตายแล้ว
อ๋อนี่ตัวนี้
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
ไอ้ละตรงอุโมงค์
ไอ้ตัวไปไหนบาส
อีกตัวลงไปแล้วเพื่อน
เตสอะ
ลอกเคสกันดีกว่าวัยรุ่น
ผมเก็บหน้าโรงพยาบาลเก่านะ
ใจกิจการกิจใหญ่
ตรงไหนเยอะในเมืองเยอะปะ
รถ34 คนไหนครับรถตลอคันใหม่ผมขออนุญาตลองของหน่อยนะ
โรงพยาบาลเก่าไหนวะ